สักพักออปติมัสไพร
ไอไอปล่อยไม่ได้
ไอ้ระวังนะไอ้
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
คันเหลือง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 รถรถเลย
อุ้ยคันเหลืองมาแล้วคันเหลืองมาแล้ว
ใครเรียกกูปล่อยเลย
One hour later.
นี่แล้วก็เขา
ไอ้คันนั้นนะคันนั้นนะคันนั้นนะเออ
ขโมยมาแล้วครับจังหวะนี้ไปเลย
คำนวณมาแล้ว
ไปเลย
ไอ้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 ขโมยมาแล้วเว้ยไอ้ขโมยมาแล้วไอ้ขโมยมาแล้วเว้ย
เฮ้ยไม่ คำนวณมาแล้วคำนวณมาแล้วคำนวณมาแล้ว
เฮ้ยกูกูขโมยมาแล้วเหมือนกันดูนะดูนะ
คำนวณมาแล้ว
โอ้
กูขโมยมาแล้ว
โอ้โอ้ย
ขโมยมาแล้วไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ไม่ได้คำนวณ
คำนวณมาแล้วเฮ้ยหยุดหยุด
โอ้
คำนวณมาแล้วเลยว่า
โห คำนวณ คำนวณได้แย่มากครู
โทษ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 
เราปล่อยจอยเลย
รถไฟเรามีคำปริยานว่าห้าวิถึงที่หมาย จังหวะนะ รถไฟกูเร็วภูจังหวะนี้ เซ็งอ่ะ
ไข่มันขิงรถไฟกูเร็วแต่ว่า
ขิงรถไฟกูเร็วอย่าง
คน
เรา ผ่านตลอดที่แทนไม่ไหวแล้วเราไม่อยากโดนขิงว่ะผ่านไปก่อน
รถไฟกู ไม่ได้มันมันมันจะไม่เร็วมัน
ผ่านตลอด ไปเลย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 
แกช้าไปแกช้าไปเรา
เออเอาพัก
เออขอบคุณมากไอ้ขอบคุณมากไอ้ขอบคุณมาก
นั่นไงไอ้ใคร ในระหว่างที่สองในระหว่างที่สองขบวนแข่งกันขบวนนั้นชน คันนี้ผ่านตลอดไปเลยไป
ต้องเร็วกว่าปอน ต้องเร็วกว่าปอน
แม่งเอ้ย
เร็วกว่าไหมล่ะเป็นไงล่ะ
เป็นไงเป็นไง
ไอ้
เป็นไง
คืออะไรวะสาขาสาขามึงมีอะไรกับกูวะมึงมีอะไรกับกูวะสาขากูอะ
เป็นไง
รถไฟกูไม่สนกูเปิดแล้ว
ต้องเร็วกว่าเร็วกว่าเปิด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 
ไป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 เปิดเปิด
ไป ทำไม
ไปได้ไปได้เร็วกว่าเร็วกว่าเร็วกว่า
กูเร็วกว่ากูเร็วกว่าเว้ย
เร็วกว่าเร็วกว่าเร็วกว่า
สาขากูเร็วเว้ยสาขากูเร็วอะไร
แล้วทำไมเรากับแทนต้องทำไมเรากับปอนต้องขับขับ
ก่อน
ไม่สน
นี่ไอ้คันนี้ยังไงก็ไม่มีทางชนะได้หรอกมันไม่
ไม่สน
ไป
ไป
หยุด
ไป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 
สาขากู
ลา
ไม่เคยหยุดเว้ยสาขากูไม่มีคำว่าเบรก
คนที่ต้องระวังขบวนแข่งรถไฟไปเลย
รถไฟกูเร็วกว่าเว้ยรถไฟกูเร็วกว่า
เฮ้ยไม่ได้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 ตายตาย
ไม่ได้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 เอานั่นไงนั่น
ไม่ทัน
ไง
ไง
เอาไอ้เบรกแล้ว
ตำรวจชนตำรวจเฉยเลย
อ๋อแยกเรามันชนกับไอ้นี่หว่า แยกเรามันชนกับไอ้นี่หว่า
บูแลน
เอามันแรงกูขอขอขอทางขอ
เอ้ยยังไม่หมดเลยเหรอ
ชิบหายไฟแทนไฟรถไฟรถไฟ
แตกแล้วไปเลย เรียบร้อย ไม่ไม่ได้ป่วยตายมึงก็โดนรถชนตาย
เลือก
เฮ้ยเฮ้ย
จะเลือกตายแบบไหน
อย่าสามดาวโอ้โห
คลีนคลีน
ต้องไอต้องไอ
ไม่เป็นไรไออภัยได้ไอกดสองปุ่ม
ไอไอไอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอยากมากของไอยากจริง ถ้าใครที่นอกจากไอชนนะถ้าใครที่นอกจากไอชนนะ โยโย่รับโยโย่เออ กิมมี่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 คก เอาเต้น
ไม่ใช่เรา
อ่าเหรอ
เราอยู่สายเราโว้ย
ใครที่ทำชื่อเสียงของมึงเอ้ยใครชนใครชน
เราเรา
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเข้าใจ
โอ้โหแล้วเกือบเบิ้ลแล้วเกือบเบิ้ลสองคันนะเมื่อกี้ดีนะมันจบก่อน
เข้าใจได้ เข้าใจได้ไอ้ไม่เป็นไร
มันก็ใครบางโห เราเชื่อมภูแล้วสองปุ่มก็เชื่อมกัน
เราเชื่อมพูเราสองปุ่มเราก็เชื่อมกัน
เอาไปดูเกม
โฟอีกโฟอีกแล้ววะ แรปเปอร์ปะเนี่ย เราเราเชื่อมพูเราสองปุ่มเราก็เชื่อมกัน
เรากับภูเชื่อมกันเอ้าโห
มันมันขับช้าอีกคนนึงขับเร็วอีกคนนึงขับช้า
ใครมาจมน้ำตายไว้เหี้ย โอ้โห
ไอ้บุย
อะไร
ใครจม
แทนมันโกรธ
เราไม่ได้โกรธเราวางจออยู่เดี๋ยวโหล
เอาแทนไม่ช่วยเราเลย
ช่วยยัง
ใครมาจมน้ำอะ
กุ้ง
ใครจริงจมน้ำอยู่
ไอกำลังเล่นกับคนที่จมน้ำอยู่
ไปเราไปทางหลักด้วย
ปอนไม่ตากฝนจมน้ำหรอวะ
ตอนมัน cover เป็นเสาเอ้ยโทษ มือลั่น
แทน
โอ้แทนบริษัทรับผิดชอบนะแทนเราเลย
ก็ง่า ปอนจมน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ใครมาตาย
มันจะบ่นไงมันจะบ่น
ไม่ปัญหาอะไร
พบบริษัทเรากับไอ้อะบริหารอย่างดี แม่เป็นไง
จ้า อย่าให้เห็นชนนะ โอ้โห
โอ้โห
มามาถึงก็มัวเลย
เฮ้ยเราอยู่
เศร้า
เฮ้ยแล้วเราเราเราเชื่อมกับไอ้โอ้โห
กับใครอ่ะ เอาไอ้ปอนไอ้
ไอ้ไอ้เดี๋ยว
แทนใจเย็นเพื่อน
เอ้ยเอ้ย
เราเชื่อมกับไอ้เราเชื่อมเราไม่ได้กดไอ้กด
เราเชื่อใครอะ
เรามึงมึงง่าย ไอ้จมน้ำ
ไปพวก let's go
ปอนปอนเราปวดขี้
ขี้จะแตกแล้ว
เราก็ขี้เดียว ขี้ร่วมกัน หลังจากนี้ฟ้าก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย เอ้า
โอ้ย รถถังแม่งรอไม่ได้เหรอวะ
หัวอะไรวะเนี่ยต่อไป
อ่ะ
อ่ะตอนนี้
เนี่ย
โอ้โห
ไอ้ไอ้นี่โง่อะไอ้นี่โง่อะไรอีกอะ
โอ้โห ผ่านยังไงเนี่ยแม่งขับรถโง่กันเองเนี่ย
ใช้สัญชาตญาณ
ไปทีละคนไปทีละคน
เย้ฝ่ายจะคัน work ว่ะ เก่งพูดเลยฝ่ายจะคัน work ว่ะ
โอ้ย
มองมองอีกทีนึงจอยขอขอบคุณนะที่ทุกคนมาดู ช่องเกมหายที่นี่นะผมเป็น
ขอบคุณครับ
ช่องแถว อ๋อยังไม่ขอบคุณช่องแถวหน้าประเทศไทย
อ่ะ
ช่องแถวหน้าประเทศไทยนะครับ ไอ้เหี้ยแม่งแถวหน้าประเทศไทยมันแถวจริงวะโห
แถว
แถวไหนดีวะแถวหน้าปากซอย ผม
แถวหน้า
แถวหน้าแถวหน้าไหนแถวหน้าไหน
แม่งเอ้ยกูเพิ่งเพิ่งตื่นอยู่ๆก็บอกเฮ้ยมาอัดคลิปอะไรวะ
เอ้าก็อย่าอัดเสียงอ่ะกูอัดใหม่ไม่ได้หรอเออก็ใครที่มาดูคลิปนี้นะพวกคุณนี่แม่งโคตรมหัศจรรย์ใจจริงๆว่าเจอคลิปไอ้เหี้ยนี่ได้ไงก็ไม่รู้ไอ้เพื่อนผมไปตื่นไอ้ฟูทักทายเขาหน่อยดิ
สวัสดีครับผมเพิ่งตื่นครับ
เอาสวัสดีครับครับเขาเพิ่งตื่นนะผม ก็ขอขอบคุณนะที่ใครมาดูช่อง YouTube โง่ๆช่องผม ผู้คุณนี่พูดอะไรเดียวหู
น่ารัก
น่ารักเอาได้ได้ พวกคุณนี่ช่างพวกคุณนี่ช่างน่ารักเหลือเกินน่ารัก
น่ารัก
น่ารักจริงๆ อย่าลืมติดตามช่องคุณภูด้วยนะครับ
ต้องหอมแก้มแล้วไหมแบบนี้
หอมแก้มเลยเหรอ มอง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 